จีนเร่งสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน ไม่ได้ปล่อยให้พลังงานหมุนเวียนแซงหน้าสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศนะครับหรือ IEA ระบุว่าในปี 2024 เนี่ยจีนได้อนุมัติให้สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินแห่งใหม่ 94.5 กิกะวัตต์นะฮะแล้วก็กลับมาสร้างโครงการที่ถูกระงับไป 3.3 กิกะวัตต์อีกครั้ง ขณะที่อินเดียอนุมัติอีก 15 กิกะวัตต์ทำให้การอนุมัติการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินทั่วโลกกลับเพิ่มขึ้นสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2015 ขณะที่รายงานร่วมฉบับใหม่ของศูนย์วิจัยพลังงานและอากาศสะอาดหรือ CREA เนี่ยและองค์กรติดตามพลังงานโลกหรือ GEM เตือนว่าการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอาจจะทำให้เกิดความกังวลว่าจีนจะเปลี่ยนผ่านพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลสู่พลังงานสะอาดได้หรือไม่นะฮะรายงานยังระบุมากกว่า 75% ของโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เพิ่งได้รับการอนุมัติ ได้รับเงินอุดหนุนจากบริษัทหรือกลุ่มพลังงานที่ดำเนินการเหมืองถ่านหิน ซึ่งเป็นการปรับกลยุทธ์ให้มีการสอดคล้องกับการรักษาเสถียรภาพของการใช้ถ่านหินในระดับมณฑล การสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอย่างรวดเร็วอาจจะเป็นความพยายามสกัดกั้นไม่ให้พลังงานหมุนเวียนขึ้นมาเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าหลักภายในประเทศ เนื่องจากในปี 2024 จีนนั้นเพิ่มการผลิตพลังงานหมุนเวียนสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยสามารถเพิ่มพลังงานแสงอาทิตย์ได้ถึง 890 กิกะวัตต์ ส่วนพลังงานลมเพิ่มขึ้น 520 กิกะวัตต์ ขณะที่พลังงานถ่านหินอยู่ที่ 1,200 กิกะวัตต์ นอกจากนี้โครงสร้างนโยบายหลายประการยังคงเอื้อต่อการใช้พลังงานถ่านหิน และปกป้องผลประโยชน์ของอุตสาหกรรมนี้อยู่ โดยโครงข่ายไฟฟ้าส่วนใหญ่ เลือกใช้พลังงานถ่านหินผ่านกลไกต่างๆ เช่นสัญญาการซื้อไฟฟ้าระยะกลางถึงระยะยาว และข้อตกลงการจัดหาถ่านหินระยะยาว ซึ่งผูกมัดให้มณฑลต่างๆ ต้องใช้เชื้อเพลิงถ่านหินในปริมาณหนึ่ง แม้ว่าแหล่งพลังงานไฟฟ้าอื่นจะคุ้มทุนกว่าก็ตาม แม้รัฐบาลของจังหวัดต่างๆ จะยกเลิกกำหนดให้ข้อตกลงการซื้อขายพลังงาน แต่ก็ต้องรวมเอาส่วนแบ่งขั้นต่ำของพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมเข้าไว้ด้วย ส่งผลให้สนามการแข่งขันไม่เท่าเทียมกัน โดยพลังงานถ่านหินยังคงได้รับการคุ้มครองจากความเสี่ยง ขณะที่ผู้พัฒนาพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ต้องเผชิญกับความผันผวนของราคา และความต้องการที่ไม่แน่นอน ตกลงรัฐบาลจีนก็กลับมาสนับสนุนให้มีการซื้อพลังงานจากการผลิตโดยโรงงาน ซึ่งใช้ถ่านหินมากขึ้นเหมือนกับสมัยเมื่อก่อนหรืออย่างน้อยกลับไปให้มันใกล้เคียงกับสมัยเมื่อก่อน การพัฒนาโรงไฟฟ้าถ่านหินแห่งใหม่ๆ จะจำกัดพื้นที่โครงข่ายไฟฟ้าสำหรับพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ผู้ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมไม่สามารถครองส่วนแบ่งตลาดได้อย่างมีนัยสำคัญครับผมคิดว่าประเด็นที่สำคัญคือทำไมรัฐบาลจีนเขาเดินหน้าแบบนี้ คือคุณจะมองว่าเขาสกัดไม่ให้พลังงานหมุนเวียนใสสะอาดขึ้นมาแทนก็ได้แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาแค่ต้องการกระจายความเสี่ยงนะการกระจายความเสี่ยงโดยที่มีแหล่งกระแสไฟฟ้าจากโรงงานหลายประเภทเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะจำเป็นสำหรับประเทศใหญ่ๆไงคือบทเรียนในยุโรปมันก็มีเหมือนกันนะครับในกรณีที่ใช้พลังงานทดแทนหมุนเวียนรูปแบบใหม่มากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้ ระบบการกระจายกระแสไฟฟ้าได้ใช้บางทีเนี่ยเผชิญกับความเสี่ยง มันมีประเด็นซึ่งเป็นการวิเคราะห์กันแบบนี้เกี่ยวกับสเปนในรอบล่าสุดและฝรั่งเศสด้วยนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าฝ่ายซึ่งวิเคราะห์เขาพูดถูกพูดผิดแค่ไหนพูดตามตรง แต่ว่ามันก็มีความเชื่อมุมหนึ่งว่ารอบที่ผ่านมามันเกี่ยวกับเรื่อง alternative source of electricity เนี่ยนะฮะไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ที่สเปนเนี่ยนะอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ แต่การกล่าวว่าเกิดจากการพึ่งพาพลังงานทางเลือกมากเกินไป อาจจะเป็นการสรุปที่ไม่ครบถ้วน หรือแม่นยำเสมอไป ขึ้นอยู่กับบริบทของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นๆประเด็นที่ให้คำตอบแม่นยำยิ่งขึ้น น่าจะเป็น 2 ประเด็นหลักดังต่อไปนี้ 1 คือพลังงานทางเลือกมีความไม่เสถียรมีปัญหา intermittency จริงหรือไม่คำตอบคือใช่ งั้นมันมีมูลทำไมจีนเขาพึ่งพาอาศัยพลังงานซึ่งไม่ใช่ทางเลือกล่ะใช่ไหมมันต้องมีคำตอบมันไม่ใช่ว่ารัฐบาลจีนเขาคิดจะทำอะไรเขาไม่มีเหตุมีผลใช่ไหมทำไมเขาไม่โยนเขาเรียกว่าไข่ทั้งหมดเข้าไปในตะกร้าเดียวกันเขาต้องการกระจายความเสี่ยงพลังงานทางเลือกมีความไม่เสถียรจริงหรือไม่มีปัญหา intermittency คำตอบคือใช่พลังงานแสงอาทิตย์และลมขึ้นอยู่กับสภาพอากาศหากไม่มีแดดหรือไม่มีลมการผลิตไฟฟ้าจะลดลงอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามประเทศในยุโรปรวมถึงสเปนมีระบบ Grid Balancing และพลังงานสำรองเช่นพลังงานฟอสซิลหรือเขื่อน เพื่อรองรับความไม่เสถียรนี้อ้าวแต่มันไม่แน่ไง 2 ไฟฟ้าดับในสเปนมักจะเกิดจากอะไรสาเหตุของไฟฟ้าดับขนาดใหญ่ในสเปนมักจะมีหลายปัจจัยคือ 1 ความผิดพลาดของระบบการส่งไฟฟ้ามากกว่ารอบที่แล้วเนี่ยมีความเชื่อว่าในที่สุดเป็นปัญหาของระบบการส่งไฟฟ้าซึ่งมันเชื่อมไปถึงอะไรในฝรั่งเศสก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมต้องไปตามข่าวแต่ว่ามันเป็นระบบสายส่งที่เป็นประเด็นมากกว่าไอ้ความที่ใช้พลังงานทดแทนนะฮะผมยังเชื่ออยู่นะว่าจริงๆมันไม่เกี่ยวแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีโอกาสที่จะเกี่ยวได้ถ้าเกิดขึ้นอีกปัญหาทางเทคนิคอย่างเช่นสายส่งล้มหรือหม้อแปลงขัดข้องนะฮะตอนแรกมีการปล่อยข่าวด้วยซ้ำไปว่าอากาศมันร้อนเกินไปจนแบบระบบหม้อแปลงใหญ่อะไรมันระเบิดนะฮะสภาพอากาศรุนแรงนะฮะลมแรงจัดแล้วก็พายุมากหลายคนก็โทษเรื่องสภาวะโลกร้อนด้วยเพราะว่าพายุเยอะอุณหภูมิแล้วก็ระดับของลมเปลี่ยนแปลงเร็วแต่ผมคิดว่านั้นมันไม่ได้เป็นอะไรซึ่งแบบแตกต่างจากปกติไง cyber attack แต่ในรอบนี้หาคนที่จู่โจมไม่สำเร็จนะฮะความล้มเหลวของระบบการจัดการโหลดซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นเหตุผลนี้เป็น load balancing ซึ่งเป็นปัญหาโดยเฉพาะในกรณีของพลังงานหมุนเวียนถ้ามีการวางระบบไม่ดีหรือขาดการบริหารการจัดการโหลดที่ยืดหยุ่นเช่นไม่มีแบตเตอรี่เก็บพลังงานหรือระบบไม่สามารถตอบสนองการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่รวดเร็วได้ก็อาจจะมีส่วนทำให้เกิดไฟฟ้าดับบางจุดได้ ก็ไม่สามารถกล่าวได้ว่าการพึ่งพาพลังงานทางเลือกเป็นสาเหตุหลักเสมอไป แต่หากไม่มีระบบการจัดการโหลดและพลังงานสำรองที่ดีการพึ่งพาพลังงานทางเลือกโดยลำพังอาจจะเสี่ยงต่อความไม่เสถียรของระบบก็ต้องดูรายงานทางเทคนิคของเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นโอเค เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นนี้มันก็น่าเอามาขบคิดดู เพราะว่าอย่างจีนเมื่อเขาเดินหน้าพลังงานถ่านหินมากขึ้นอ่ะมันเป็นผลมาจากกรณีของสเปนที่ทำให้เขามานั่ง rethink revisit นโยบาย alternative sources of energy แบบที่ในยุโรปเดินหน้าไปหรือไม่ อันนี้ผมแค่นั่งเล่าให้ฟังนะ คือข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรท่านผู้ชมศึกษาต่อดูเองได้นะครับ KKP Research เผยความเสี่ยงภาษีทรัมป์ยังไม่จบการค้าโลกไม่สมดุลไม่ใช่แค่สงครามการค้านะครับเขามีบทวิเคราะห์เยอะ แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่มีความเสี่ยงเฉพาะจากทางสหรัฐ อีกด้านของความไม่สมดุลคือจีน ปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจในปัจจุบันแตกต่างจากในอดีต เพราะประเทศเศรษฐกิจหลักในอดีตส่วนใหญ่มีการเกินดุลการค้าเมื่อเศรษฐกิจโลกชะลอตัวลง ทุกประเทศที่เป็นผู้ขายจึงตั้งกำแพงภาษี และลดค่าเงินเพื่อช่วงชิงส่วนแบ่งของตลาดโลก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสงครามระหว่างผู้ขายหลายราย อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ปัจจุบันสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของโลก สะท้อนจากการขาดดุลทางการค้าของสหรัฐ ที่อยู่ในระดับที่สูงที่สุดในโลก แต่การที่มีการขาดดุลการค้าระดับสูง พร้อมกับการก่อหนี้มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังมีการบริโภคโดยรวมที่มากเกินไป และในทางตรงกันข้ามประเทศคู่ค้าของสหรัฐโดยเฉพาะจีนเนี่ยมีการเกินดุลทางการค้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอยู่ในระดับที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ด้วยซ้ำซึ่งเกิดจากอุปสงค์ในประเทศที่มีความอ่อนแอทำให้หากจีนต้องการขยายภาคการผลิตต่อเนื่องในอนาคตจำเป็นที่ต้องอาศัยตลาดต่างประเทศ เป็นแหล่งรับซื้อสินค้า ซึ่งสะท้อนว่าเศรษฐกิจจีนและประเทศอื่นๆในโลก มีการบริโภคซึ่งน้อยเกินไป ประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สหรัฐอเมริกากำลังเน้นย้ำว่าในระยะยาวประเทศคู่ค้า โดยเฉพาะจีนควรปรับสมดุลทางเศรษฐกิจ โดยการเพิ่มอุปสงค์ในประเทศให้มากขึ้น เพื่อลดความไม่สมดุลของการค้าโลก โดยเฉพาะระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน อย่างไรก็ตามการที่จะร่วมมือกันไปถึงจุดนั้นไม่ใช่เรื่องนี้ที่สามารถทำได้ในระยะเวลาสั้น เพราะการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่ต่างกันไปในแต่ละกลุ่ม ซึ่งทำให้อาจจะมีความเสี่ยงคัดค้านในการเปลี่ยนแปลงก็ได้ คือในกรณีนี้เนี่ยปรากฏว่าบทความเนี่ยของ KKP Research เนี่ยอธิบายว่าภาษีทรัมป์อาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่าการส่งออกจากจีน การเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยคาดว่าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคในระยะสั้นและอาจจะใช้เวลานานกว่าจะบรรลุข้อตกลงการค้า ซึ่งจะนำไปสู่การปรับสมดุลทางเศรษฐกิจในระยะยาว เพราะมีหลายประเด็นที่เป็นประเด็นอ่อนไหว แต่ว่าในระยะต่อไปจึงมีโอกาสสูงที่สหรัฐอเมริกาจะใช้ภาษีนำเข้าเพื่อเพิ่มอำนาจในการต่อรอง หรือปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศที่อ่อนไหวจากสินค้าจีนอย่างไรก็ตาม ในระหว่างนั้นคาดว่าจีนจะกระจายตลาดส่งออกจากสหรัฐเนี่ยโดยส่งออกสินค้าไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากกำลังการผลิตส่วนเกินที่ยังมีอยู่ โดยเฉพาะในตลาดอาเซียนรวมทั้งไทย ที่ดูเหมือนว่าจะมีอำนาจในการต่อรองในการขึ้นภาษีนำเข้าต่ำหาก ผู้ผลิตจีนยังทยอยลดราคาสินค้าเพื่อส่งออกมายังตลาดไทย สิ่งที่ต้องกังวลคือความเสี่ยงต่อการแข่งขันด้านราคาต่อผู้ผลิตไทยที่จะเร่งตัวสูงขึ้นไปอีกการแข่งขันด้านราคาของผู้ผลิตไทยเนี่ยเราแข่งกับผู้ผลิตจีนไม่ค่อยเก่งใช่ไหมฮะของเขาถูกกว่าอันนี้เป็นปัญหา เพราะฉะนั้นบทความนี้เขาวิเคราะห์ว่าภาษีทรัมป์อาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่ากับการส่งออกของจีนก็แล้วก็มาแข่งขันเชิงราคากับผู้ผลิตไทยในไทยเนี่ยแหละ ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงขึ้นโดยทำให้กิจกรรมในภาคการผลิตและการจ้างงานในประเทศไทยเนี่ยหดลง เอาง่ายๆคือแรงกดดันทางเงินฝืดต่อเศรษฐกิจไทยที่น่าจะยังเพิ่มสูงขึ้นหากรัฐบาลไม่มีมาตรการรองรับผลกระทบต่อธุรกิจและการจ้างงานจากกำลังการผลิตส่วนเกินของจีนที่เข้ามาตีตลาดไทย อันนี้จะได้เห็นโอเคในขณะเดียวกันนะครับนี่คือ KKP Research เขามีเรื่องผลงานเรื่องของการปราบของเถื่อนด้วยนะฮะเฝ้าระวัง 65 รายการสวมสิทธิ์ในไทยส่งออกเข้าไปในสหรัฐ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่รัฐบาลก็พยายามที่จะเน้นย้ำแล้วบางส่วนก็มาจากจีนเนี่ยแหละนะฮะที่เข้ามาสวมสิทธิ์นะครับก็ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งเขาก็เร่งปราบมากขึ้นนะครับบริษัทนอมินีที่ใช้คนไทยบังหน้า ตรวจเข้มมาตรฐานสินค้า ตรวจเข้มเรื่องของการสวมสิทธิ์สินค้าไทย ตรวจสอบโรงงานต่างชาติที่ฝ่าฝืนกฎหมายในนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็ยังมีการปราบปรามการถ่ายลำสินค้าช่องโหว่ของการลักลอบการนำเข้าในแบบที่หนีภาษีโอเคอันนี้คือไทยพับลิก้านะครับ